สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะพี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ห่างหายไปนานมากแอดไม่ได้มีเวลาลงแนวทางให้เลยนะคะ ช่องทางนี้ แต่ถ้าใครสนใจแนวทางนะคะแอดลง ในกลุ่มนะคะพี่พี่จ๋าถ้าใครสนใจก็ตามนี้นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูตัวเด่นกันเลยเนาะสำหรับแนวทางของวันนี้นะคะวันที่ 9 นะคะ เมื่อวานว่าจะลงให้ก็ ยุ่งๆอยู่นะคะมาดูกันสำหรับของวันนี้นะคะ เด่นที่ 9 นะคะ 8 แล้วก็ 2 นะคะ หรือใครจะจับชุดวินในนี้เนาะแนวทางที่แอดให้ไปนะคะลุ้นสีหน่อยตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง VIP นะคะแอดเน้นไปที่ 9 นะคะ สายวิ่งสายรูดมาดูกันว่า แต่ละตัวเด่นจะมีตัวไหนกันบ้างนะคะ แป๊บหนึ่งนะแอดเปลี่ยนปากกาก่อน เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยเด้อฝากกันด้วยกดไลค์กดแชร์นะคะพี่ๆจ๋ากดติดตามเอาไว้สำหรับท่านที่มารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วกันนะคะ 9091 นะคะสำหรับ 8 แอดให้ไปที่ 8 3 8 5 นะคะ ส่วน 2 นะคะแอดให้ไปที่ 27 29 นะคะมาดูกันตัวที่แอดเน้นนะคะแอดจะเน้นไปที่ 3 คู่นะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะ เด่นที่ 9 นะคะ เด่นที่ 9 แอดเน้นไปที่ 90 นะคะ เด่นที่ 8 เน้นไปที่ 85 แล้วก็เน้นที่เด่นที่ 2 เน้นไปที่ 27 นะคะ แนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ๆจ๋าจดไว้แคปไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาอีกทีนึงแล้วกัน สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ กันยิ่งๆ ขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ